ค่ะนักเรียนวันนี้เราเริ่มกันเรื่องใหม่นะคะในเรื่องของเทคโนโลยีทางด้าน ดี เอ็น เอ ก็คือการเอาเทคโนโลยีไปปรับใช้นะคะในส่วนของ ดี เอ็น เอ นะคะเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะเรามาดูกันว่า สามารถทำได้ในด้านใดบ้างนะคะดูจากรูปค่ะอันนี้คือปลา นะคะปลาม้าลายนะคะซึ่งเป็นปลาที่ ไม่ไม่ ไม่มีสีสันนะคะดังนั้นเขาจึงนำเทคโนโลยีไปปรับใช้นะคะโดยการเอายีนนะคะ หรือ การนำยีนนะคะยีน นะคะที่เป็นยีนเรืองแสง นะคะยีนเรืองแสง ยีนเรืองแสงเนี่ยนะคะใส่เข้าไปนะคะในส่วนของ จีโนมของปลานะคะ นะคะใส่เข้าไปของปลา ยีนเรืองแสงอันนี้มาจากไหนได้บ้างนะคะมาจาก แมงกะพรุนนะคะมาจากแมงกะพรุน สมมุติเอามาจากแมงกะพรุนนะคะยีนเรืองแสงตัวเนี้ยใส่เข้ามาในยีนของปลานะคะพอใส่เข้าไปแล้วค่ะ พอใส่เข้าไปนะคะปลาก็มีการ รับยีนเข้าไปเมื่อปลาได้รับแสง นะคะเมื่อได้รับแสง นะคะแสงที่เหมาะสมกับการเรืองแสงนะคะปลาก็จะเรืองแสงออกมานะคะปลาก็เรืองแสง อันนี้คือสรุปให้ฟังนะคะว่าเป็นแบบนี้ออกมานะคะทำให้ปลาเนี่ยมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งการนำเทคโนโลยีทางด้าน ดี เอ็น เอ มาใช้เนี่ยนะคะก็มีการนำมาในส่วนของ อ่าเป็นช่วงของ ดี เอ็น เอ นะคะที่มีลักษณะพันธุกรรมที่น่าสนใจถูกไหมคะต้องน่าสนใจนะคะเขาถึงนำมาปรับปรุงนะคะ โดยการนำยีนของสิ่งมีชีวิตนะคะในการ ปรับปรุงเนี่ยก็คือนำยีนนะคะของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเนี่ย นะคะมาตัดต่อใส่กับอีกสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ด้วยวิธีการดัดแปลงนะคะ การดัดแปลงอันนี้นะคะเราเรียกว่า genetically นะคะ modified organism นะคะหรือเราเรียกว่า จี เอ็ม โอ นั่นเองนะคะเราจะได้ยินคำนี้บ่อยมากเลยคำว่า จี เอ็ม โอ ซึ่งก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะที่เขาโจมตีว่าพืช จี เอ็ม โอ อันตรายนะคะมันก็มีทั้งพืชที่ เป็น จี เอ็ม โอ แล้วไม่อันตรายก็มีนะคะอันไหนที่มีการรับรองนะคะก็สามารถรับประทานได้นะคะเราไปดู จากรูปนะคะอันนี้คือเป็นรูปของ ข้าวโพดที่เขามีการดัดแปลงนะคะเมล็ดให้มีสีสันสวยงามน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้รูปของปลาแซลมอนค่ะปลาแซลมอนตัวนี้นะคะเป็นปลาแซลมอนตัวเดิมนะคะที่ยังไม่ได้ดัดแปลง นะตัวนี้ยังไม่ได้ดัดแปลงพันธุกรรมพอดัดแปลงแล้วค่ะอันนี้เป็นตัวใหม่ค่ะทำให้มีลักษณะขนาดใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ระยะเวลาในการเลี้ยง เร็วขึ้นนะคะเติบโตเร็วเนื้อสีสดใสนะคะดังนั้นเขาก็เลยดัดแปลงให้มัน ทันต่อผู้บริโภคและทันต่อการส่งออกนะคะ ซึ่งการนำเทคโนโลยีทางด้าน ดี เอ็น เอ มาใช้เนี่ยก็ใช้ในด้านหลากหลายมากเลยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นด้านการแพทย์ ด้านการแพทย์อันนี้ค่ะ ผลิตอินซูลินน่าสนใจมากเลย ผลิตอินซูลินทำยังไง เขานำนะคะ จากรูปค่ะ เขานำยีนของ คนนะคะ ที่สามารถผลิตอินซูลินได้เนี่ยมาใส่นะนะคะในพลาสมิดของแบคทีเรียนะคะ ของแบคทีเรียนะคะ พอมาใส่เสร็จแล้วทำการเลี้ยงค่ะ นะคะ เลี้ยง จำนวนแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรียจะเพิ่มจำนวนนะคะ โดยการเป็นเป็นเท่าตัวนะคะ จาก หนึ่งนะคะ เป็นสองนะคะ จากสองเป็นสี่ ดังนั้นมันก็จะเพิ่มเร็วมากเลยนะคะ ทำให้ เขาได้เซลล์ที่สามารถเพิ่มจำนวนตัวอินซูลินได้เยอะนะคะ อินซูลินเอาไปทำอะไรนะคะ เอาไว้ฉีดให้กับผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยเบาหวาน นะคะ ผู้ป่วยเบาหวานจะต้องฉีดอินซูลินนะคะ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ทุกเช้านะ ถ้าใครมีคุณตาหรือคุณยาย คุณปู่คุณย่าที่เขาต้องฉีดอินซูลิน ก็จะฉีดที่บริเวณหน้าท้องนะคะ ฉีดตรงหน้าท้อง นะคะ ทุกเช้านะคะ การตรวจโรคนะคะ ใช้ในด้านวินิจฉัย เอช ไอ วี หรือโควิด การใช้อันนี้ก็คือเอาเทคโนโลยีไปใช้ในด้านของการตรวจของไวรัสนะคะ ไวรัสนั่นเองนะคะ เอาไปตรวจในด้านของไวรัส การบำบัดโรคและอาการนะคะ นี่คือด้านการแพทย์ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นด้านที่ นิยมใช้ในปัจจุบันมากเลยนะคะ ในด้านของเอ่อ ส่วนของด้านการเกษตร ด้านการเกษตรเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ในการใช้เทคโนโลยีมาใช้นะคะ ก็คือการชักนำให้เซลล์เหล่านั้นเกิดการกลายพันธุ์ การกลายพันธุ์หรือ mutation นะคะ mutation นะคะ หรือ เรียกง่ายๆว่าการกลายพันธุ์ นะคะ เรียกง่ายๆว่าการกลายพันธุ์ นั่นเอง การกลายพันธุ์นะคะ การกลายพันธุ์ นะคะ เช่นการใช้รังสีส่องเข้าไปในดอกพุทธรักษาให้ดอกมีขนาด สีเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นสวยงาม หรือการดัดแปลงพันธุกรรมในว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะคะ เช่น อันแรกอันนี้คือปลาแซลมอนถูกไหมคะ ปลาแซลมอน นะคะ ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้นถูกไหมคะ ขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ เนื้อ เยอะขึ้น ระยะเวลาในการเลี้ยงลดน้อยลงนะคะ ทำให้ทันต่อการบริโภคของผู้บริโภค โดย ปลาแซลมอนเนี้ยนะคะ มีการรับรองจาก เอฟ ดี เอ นะคะ รับรองจากสหรัฐอเมริกานะคะ ว่าสามารถรับประทานได้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยนะคะ สหรัฐนะคะ อเมริกา แล้วนะคะ ว่าสามารถรับประทานได้ปลอดภัยนะคะ ต่อมาอันนี้คือฝ้ายค่ะ อันนี้คือฝ้าย ดอกฝ้ายนะคะ เราเรียกว่าฝ้าย บี ที คืออะไร การนำ แบคทีเรียนะคะของ แบคทีเรียที่มีฤทธิ์ในการต่อต้านจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่ทำลาย ต้นฝ้ายนั่นเองนะคะ เพื่อให้มันสามารถที่จะทนต่อ ไวรัสหรือแบคทีเรียเหล่านั้นได้นะคะที่มาก่อกวนมันนะคะ ในส่วนไปค่ะในส่วนของมะละกออันนี้ก็คือการดัดแปลง มะละกอนะคะให้ทนต่อไวรัสเนี่ยวงแหวนนะคะเราเรียกว่าไวรัสจุดวงแหวนนะคะดัดแปลงให้มะละกอ พ้นจากโรคเหล่านี้นะคะก็คือการดัดแปลงพืช ต่อมาในด้านนิติวิทยาศาสตร์ค่ะส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการตรวจลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ นะคะ หรือ fingerprinting นั่นเองแล้วก็ระบุตัวบุคคลระบุตัวบุคคลในที่นี้ก็คือระบุตัวของ คนร้ายนะคะคนร้ายผู้กระทำผิดนะคะคนร้ายผู้กระทำผิดนะคะไม่ว่าจะเป็นลายนิ้วมือนะคะเส้นผมขนบริเวณตรงไหนก็ได้ที่สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ได้พิสูจน์ความเป็นพ่อแม่อ่าเรายกตัวอย่างความการพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่อันนี้เป็นมัมนะคะนี่เป็นแดดก็คือพ่อแม่ลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ ของเขาเป็นแบบนี้เรามาดูทีละคนว่าใครมีลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ คนที่หนึ่งค่ะ ดี หนึ่ง ลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ เขาตรงกับใครบ้างตรงกับแม่นะคะตรงกับพ่อ ตรงกับพ่ออีกแล้วค่ะ ตรงกับแม่คนนี้เป็นลูกไหมอ่ะคนนี้เป็นลูกแน่นอน คนนี้เป็นลูกแน่นอน ดี หนึ่ง เป็นลูกคนที่สองพิสูจน์ ที สอง ต่อ ตรงไหมอ่ะ อ่ะต้องตรงอยู่นะตรงกับแม่ ตรงกับแม่ตรงกับแม่ตรงกับพ่อไหมอ่ะยีนสีไม่เหมือนพ่อเลยอ่ะ แสดงว่าเป็นลูกแม่คนนี้ถูกไหมคะแต่ว่าทำไมอ่ะ แต่ไม่น่าจะใช่พ่อคนนี้นะถูกไหมคนนี้นะต่อไปไปดูคนนี้อ่ะเหมือนพ่อเหมือนแม่ เหมือน พ่อเหมือนพ่อและเหมือนแม่คนนี้ก็น่าจะเป็นลูกของ พ่อแม่คู่นี้คนสุดท้ายล่ะเหมือนใครไหม ไม่เหมือนใครเลยคนนี้ไม่ใช่ลูกแน่นอนคนนี้ไม่ใช่กากบาทได้เลยว่าคนนี้ไม่ใช่ลูก คนนี้เป็นลูกของแม่เหมือนกันแต่ไม่ใช่พ่อ คนนี้ถูกไหมคะ ไม่ใช่พ่อคนนี้นะคนละพ่อกันแต่สองคนนี้เป็นลูกแน่นอนนี่คือการตรวจพิมพ์ลาย ดี เอ็น เอ นะคะ ง่ายๆโอเคค่ะ